ที่เกจิ99เรามีเป้าหมายสูงสุดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ คือการทำให้คุณนั้นลืมเราไปนานที่สุด อาจจะฟังดูแปลกใช่ไหมคะ ลืมในความหมายของเราไม่ใช่การลืมเลือนแบรนด์แต่คือการที่คุณได้ลืมความกังวลเกี่ยวกับกรอบพระไปได้อย่างสิ้นเชิง ซื้อครั้งเดียวสบายใจได้ไปอีกนาน ลืมความรู้สึกหงุดหงิดใจที่ต้องคอยหาผ้ามาขัดคราบดำคราบเขียว ที่ทำให้กรอบพระที่เคยสวยงาม ดูหมองไม่น่ามอง ลืมความไม่มั่นใจเวลาที่เหงื่อออกแล้วกลัวว่ากรอบจะยิ่งดำกับกรอบพระเกจิ99คุณจะลืมปัญหาเหล่านี้ไปได้เพราะด้วยเทคโนโลยี Gold PVD Coating ที่ฝังผิวทองคำแท้ 99.99% ลงบนกรอบพระต่อให้จะผ่านการใช้งานมานานแค่ไหน สีก็ยังคงสวยสดใสไม่ลอกไม่ดำง่ายๆ ให้คุณต้องคอยกังวลใจอีกต่อไปค่ะ เพราะความคุ้มค่าที่แท้จริงคือการใช้งานได้อย่างยาวๆ ไม่ต้องกลับมากังวลเรื่องเดิมๆอีก เลือกความสบายใจระยะยาว เลือกเกจิ99นะคะ